เราจะทำกิจกรรมหนึ่งวันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรา
เล่นให้เบรก
ไปไหนบ้าง
ใช่แล้วจะไปซื้อของด้วยซื้อของเข้าบ้านด้วย
คือ วันนี้เราอยู่ที่กทมนะคะ เพราะว่าเรามาทำธุระนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ดูว่าระหว่างที่เราอยู่ที่นี่
ใช่
เราทำอะไรกันบ้าง
A few moments later.
รถติดจังเลยค่ะ
ก็ ก็เป็น
เออ
ปกติของกรุงเทพใช่ไหม
กินดูในแมปบอกว่ายี่สิบนาที ตอนนี้เรากำลังจะไปนี่นะครับไอ้แกลเลอรี่อ่ะ
ก็ไปดูแกลเลอรี่เพราะว่า
ใช่
ไม่ได้ดูแกลเลอรี่นาน
เออไม่ได้มานานแล้วเนาะเราไม่รู้หรอกว่ามีงานอะไรบ้างช่วงนี้ก็เดี๋ยวไปดู
เราก็ไปแบบ random ทุกครั้ง
เดี๋ยวเก็บภาพมาฝาก
ไม่ไม่
ใช่มีอะไรนะสวย
ไม่
ๆยูนอนก่อนสิยูหลับก่อนรถมันติดนะ
หลับหรอก
ยี่สิบนาทีเนี่ย
ไม่หลับหรอก
การเดินทางในกรุงเทพนะครับผมบอกเลยว่า จริงๆ location หนึ่งไป location หนึ่งมันไม่ได้ไกลมากนะครับแบบว่าสิบโลสิบห้าโลหรือแบบบางทีห้าโลอะไรครับ แต่ว่ารถมันติดครับรถมันเยอะมากแล้วก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือทุกช่วงเวลาในกรุงเทพคือรถติดหมดยกเว้นแบบ คุณจะขับรถสามทุ่มบางทีสามทุ่มรถยังติดเลยทำถนนเอยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับนู่นต้องขับเที่ยงคืนเนี่ยตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยรถไม่ติด แต่ถ้าเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยตอนนี้มันเวลาประมาณ เที่ยงครับเที่ยงเที่ยงกำลังจะเที่ยงครึ่งแล้วทุกคน อ่ะเบื่อมาก ไปอยู่เชียงใหม่มานานแล้วก็ ชินกับรถไม่ติด ที่เชียงใหม่รถไม่ติดใช่ไหม
อยู่เชียงใหม่รถไม่ติด
มันแป๊บเดียวถึงเนาะมันก็คนละแบบนะ
มันก็ อ่า อะไรอ่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะโอ้ขอเคสเดี๋ยวถึงแล้วจะบอกใหม่
ไม่มีอะไรเล่าเหรอ
อ่าเดี๋ยวมัน
โอ้โหดูดิมอเตอร์ไซค์ขึ้นฟุตบาท
โอ้โอ้
ดูดิ ให้เล่าให้ฟังว่า ฟุตบาทก็ยังมีมอเตอร์ไซค์นะครับ
ก็ไม่รู้แล้วตอนนี้รู้สึกยังไง
นอน โอเคให้พี่ฤทธิ์นอนพักผ่อนก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนเย้
ไปแล้วนี่ก็ถึงถึงถึงได้
ไม่อยู่ยืน
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่ารักดีว่ะ นั่งแล้ว
ไหน
ดู
นี่
ตอนนี้น่ารัก
ทำไมอะ หาอะไรกินดีกว่า หาอะไรกินดีกว่า เอาไง
และพวกเราก็มาแวะกินอะไรสักหน่อยนะครับผมสั่งกาแฟไปหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็ขนมอีกสองชิ้นนะครับนี่หน้าตาดูน่าทานมากๆเลยนะครับผมเติมพลังกันหน่อยครับจะได้มีแรงไปเดินกันต่อนะครับ แล้วพวกเราก็มาเดินกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็หลังจากดูงานศิลปะเสร็จแล้วก็มาเดินชิวๆด้านล่างนะครับมันก็จะมีพวกร้านค้าร้านขายของวินเทจ ขายของ art art อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดินกันไปคุยเล่นกันไปนะครับดูสิ่งสวยๆงามๆเมาส์มอยกันไปนะครับทุกคนครับ ส่วนนี้พี่ฤทธิ์กำลังจะเล่าเรื่องอะไรสักอย่างที่พี่ฤทธิ์เพิ่งดูมาในโซเชียลนะครับ เล่ากันไปเล่าเล่าเล่าพี่ก็ฟังฟังฟังไปนะครับ แล้วพวกเราก็มาแวะร้านนี้กันนะครับผมร้านดูสวยงามมากๆก็เลยแวะเข้ามาดูนะครับมีของน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะครับภาพพิมพ์ตุ๊กตา art toy นะครับ หรือของที่ระลึกจากงานศิลปะด้านบนที่เราไปดูกันนะครับก็มีให้ซื้อเหมือนกันนะครับผมใครที่แบบ ชอบงานศิลปะชอบ art toy อย่างเงี้ยก็ต้องมาแวะนะครับดูดิ จากที่ในคลิปนะครับดูของฝากของน่ารัก gift shop อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับมีน้ำหอมด้วย
อันนี้คือเบบี
<laughs>
อันนี้คือเขา
แล้วอยู่อ่ะ อ๋อ ไหนต้องซูมออกมาไกลๆ
มาดิ
นี่เดี๋ยวว่าจะซื้อไปติดบ้านนะครับทุกคน ไซส์กำลังพอดีนะครับ เต็มบ้านนะครับทะลุหลังคาไปด้วย <laughs> แล้วมันต้องเลี้ยวขวา
หลงเหรอหลงอีกแล้วหลง
มันบังคับเลี้ยวขวา
หลงอะไรแล้วอีกแล้ว ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไป
ไปซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อยนะครับผม
ช้อปปิ้งนะคะก็
ปิ้งเล็กน้อย
เออเพราะว่าเราขาด อุปกรณ์ อย่างสองอย่าง ผงซักฟอก กับน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปซื้อของนิดนึงเข้าบ้านนะคะ ก็ เดี๋ยว วันนี้ก็สนุกไหมคะเบบี
วันนี้สนุกมากครับทุกคน
ทุกคน
วันนี้สนุกมากครับ <laughs> อะไร เอาใหม่ ห้าสี่สามสองอ่ะ
โอเค
ถามใหม่
อีกเทคเพราะว่าเมื่อกี้หนูถามว่าการวันนี้สนุกไหมก็ก็สนุกมากครับทุกคนแล้วหนูก็ฮะมีกี่คน
สนุกค่ะวันนี้
ไม่สามารถคุยกันเป็นมนุษย์ปกติได้อะ
ไม่ใช่มันขับรถอยู่
เหมือนไลฟ์สดตลอดเวลา
มันลืมมันติดไงเมื่อกี้กำลังงงกับเส้นทางไงกำลังแบบใช้สมาธิหลายสมาธิไงมันเลยงง
โอเค
นั่นแหละค่ะ
นั่นเลยค่ะ และเราก็มาซื้อน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ พาพี่ก๊อตไปตามหา อุปกรณ์ที่ช่วยฉีดรองเท้าดับกลิ่นอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเขา อยากได้เพราะว่ารองเท้ามีกลิ่นอับอะไรเงี้ยมั้งคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไง นี่ก็มีพี่พนักงานพาเราไปนะคะ และหลังจากมาถึงเนี่ยเราก็เลือกอยู่นานเลยล่ะค่ะ เพราะมีสองยี่ห้อให้เลือก เราก็เลือกไม่ได้ระหว่างสองอันนี้ ดูว่าจะได้อันไหนนะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมผมต้องเลือกนานขนาดนี้นะครับ เพราะมันมีอยู่แค่นี้เอง
เลือกอยู่นานมากเลยค่ะทุกคน ก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ สรุปอันไหน อ่า โอ้ มีสามอันค่ะ
และในที่สุดเราก็เลือกได้นะครับ ต้องเลือกแล้วแหละ เพราะว่าจะต้องไปแล้วนะครับ พอเริ่มเดินซื้อของนานๆนะครับ ก็เริ่มหิวใช่ไหมครับ ผมก็เลยขอแวะซื้อนมกินรองท้องสักหน่อยครับ แล้วก็เห็นในตะกร้าไหมครับ นี่ของเราได้ครบถ้วนนะครับ มีน้ำนะครับ มีผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม เรียบร้อยทุกอย่างครบครับ แล้วมีที่ดับกลิ่นรองเท้าด้วยนะครับ จริงๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันนะคะทุกคน เรียบร้อย
เจอแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะไปกันก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
ครับผม
อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วย